สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็สวัสดีเพื่อนๆในพี่แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเดินมาชมหลังบ้านนะครับผม ซึ่งมีกอไผ่อยู่นะครับผมแล้วก็เป็นสวนหลังบ้านนะครับเพื่อนๆครับ นั่นก็จะเป็น หน้าบ้านนะครับผมผมพาเดินมาชมนะครับ ข้างๆกันตรงนี้นะครับผมเขาก็จะขุดสระนะครับเพื่อนๆครับผมสงสัยเขาเพิ่งขุดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูสระนะครับผมที่เขาขุดลึกแค่ไหนนะครับ โอ้ ลึกมากนะครับเพื่อนๆครับผมสองสระติดกันเลยนะครับสงสัยจะมีโครงการเลี้ยงปลานะครับตรงนี้ ในอนาคตนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ขายขุดเป็นโคกหนองนาเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ความลึกของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง สอง ห้าเมตรนะครับผม นี่นะครับ ถ้า สมมุติว่าเลี้ยงปลานะครับผมก็น่าจะ ปลาเยอะมากนะครับผมแล้วก็ปลาก็น่าจะโตไวนะครับเพราะว่าเนื่องจากสระลึกนะครับผมแล้วก็น้ำพอ รองรับหน้าฝนนะครับผมน้ำเขาก็จะเต็มสระนะครับ สระ ตัวนี้นะครับผมก็น่าจะ บรรจุปลาได้เยอะมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ พามาชมส่วนทางบ้านนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น นี่นะครับผม เป็นท่อวางสปริงเกอร์นะครับ นี่นะครับ น้ำก็ สามารถปล่อยมาได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผมเพราะว่าเอาไว้รด ต้นไม้นะครับหรือว่าเอาไว้รดพืชผักของเรานะครับผมที่เราปลูกในบริเวณนี้นะครับดินดีมากนะครับผมบริเวณนี้ ข้างๆก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับผมไว้ให้วัวนะครับ นี่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หมากนะครับผมที่แม่ปลูกไว้รอบบ้านเลยนะครับ ไล่ไปถึงหน้าบ้านโน่นนะครับผม ต้นหมากนะครับ ต่อไปก็ ไม่ต้องไปเก็บที่ไหนแล้วนะครับผมเก็บที่นี่ที่เดียวนะครับผม <laughs> นี่นะครับผม ต้นหมาก ตามรั้วนะครับผมหน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเลยนะครับผมยาวประมาณ สักประมาณ หนึ่งสองสามห้าไร่นะครับผมยาวประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมพาไปชมหลังบ้านนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับถ้าว่างๆยังไงเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ